หยุดค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที หนึ่งหก ฟลุ๊ค จุฑาทิพย์ กมลวิศวกร จบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คณะผู้ประกอบการ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ต้าเจียห่าว 我叫จุฑาทิพย์ กมลวิศวกร你可以叫我ฟลุ๊ค我今年二十四岁我很高兴认识大家
Keyword ค่ะ
หยุดค่ะ
เริ่มค่ะ
ไม่ไม่รู้จักค่ะ
อ่ะใบให้ค่ะ
คือ
นายกรัฐมนตรีของอังกฤษค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะเอ่อเอ่อต้องบอกก่อนนะคะฟุกไม่รู้จักท่านนี้ค่ะแต่ว่าเอ่อในในในเรื่องนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะ ก็คือ <laughs> ขอเปลี่ยนได้ไหมไม่รู้จักเขาเลย
เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ
ค่ะฟุกเชื่อว่าผู้หญิงก็สามารถมีความเป็นผู้นำได้
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ น้องชามมีคำถามเพิ่มค่ะ เชิญค่ะ
ในเมื่อคุณไม่รู้จักมาร์กาเร็ต แทชเชอร์นะคะ อยากจะพูดถึงผู้นำที่เป็นผู้หญิงคนอื่นในโลกนี้บ้างไหมคะ เชิญค่ะ
ขอพูด <laughs> เดี๋ยวนะ ขอพูดถึงท่านยิ่งลักษณ์ค่ะ
สามสิบวินะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะท่านยิ่งลักษณ์นะคะก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงคนแรกนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรกของไทยนะคะ ซึ่งฟุกว่ามันก็ <laughs> ฟุกว่าเขาเนี่ยมีความกดดันมากแต่ว่าเขาก็ยังสามารถขับเคลื่อนประเทศชาติ
ต้องเอาสองคำมารวมกันนะคะ สตินะคะเราสำคัญมากนะคะ วันรอบแรกที่เราได้มีโอกาสเจอกันเราคุยกันเรื่องนี้แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องชามนะคะสำหรับคำถามที่พยายามจะช่วย เอ็ม ยู ที แล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เชิญต่อได้เลยค่ะ